เออ
อันเพิ่นว่าเพิ่นได้แต่กะลาบักพร้าว
ปู
ใช่ครับ
นั่นล่ะ
อันอันนี้อันว่าอันกุมารให้เพิ่นเนี่ย อันที่ว่าเนี่ย อันแปดอันสี่อันเอาบ่แม่นสี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
เออ
โอ
ปูกลางน้ำเนาะ
อัน้เอาสองศูนย์นำแม่เด้อเพิ่นว่าจังสี่
ครับ มันออกสองหนึ่งนะแม่เนาะ
บัด
เออ
ปูกลางน้ำไปบอกแม่ว่าอยากปลดหนีบ่ว่าติ
เออ อันแม่ออกแกบดหนีบ่สั่นลอยคุณลอยไปเลิศเร่อวางสิ แม่ก็เลยว่าห่วย อันก็อยากปลดละเนาะสันหีแห้งหลายเลยว่าจังสี่
เออ
ครับผม
อืม
อ๋อ ก็คือ ก็คือชาวบ้านถูกกันเยอะไหมครับแม่ครับ
โอ้ยแม่ออกมาหน่อยๆนึงเพิ่นบ่นั่นดอกเพิ่นบ่ใครอันแม่ออกมาเก็ดแปดคนหนึงก็บอกเก็ด
อืม
อืม
แปดคนนี่ล่ะ
กะ
ครับ
อันวันพระวันหนึ่งหันโอ้สิบก็คนอยู่ดอกแต่ว่าอัน
ก่อน เลข กะลาแล้วน่ะ แม่นบ่กะลาตาเดียว
แม่นเนาะเพื่อนเลขกะลาเพื่อนแม่นนะครับเนาะแม่เนาะ
เออเลขกะล่านี่เอากันกับ อันหลวงพ่อที่มาอยู่นํนี่ล่ะ
ครับผม
อืม
อันแต่ว่าอันเลขอัน อันกุมารเพิ่นเนี่ย บอกว่าอันสี่สองศูนย์เนี่ย
สี่สองศูนย์กุมารบอกโอ้แต่
เออกุมารบอก
แต่แต่ว่าวันนั้นผมมาไม่ได้เลขกุมารนะแม่ผมได้แต่เลขกะลาอย่างเดียว
อืมนั่น อืม
อ่าแปดแปดหกสาม
โอ
แปดแปด้สามหกแปดสามห้าแกให้มาแค่นี้ครับแม่
โอ้ยนี่นาสิบอก เออแม่ออกซื้อตัวนี้นะไม่เด้อกะล่าก็ว่าว่า
ครับผม แต่ว่าเลขเลขกะลาเนี่ย
อืม
มันเข้ามาหลายงวดเลยนะแม่ตั้งแต่ศูนย์สี่สี่มาเลยนะครับผมเลขเลข้ปู่เนี่ยครับ
อืม โอ
แล้วทีนี้วันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสมาหาปู่เนาะคุณแม่เนาะ
อ่ะ
ปู่ไปไหนครับผม
ไปอันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นไปธุดงค์พุ่นน่ะทั้งวังสามหมอ
ไปทุดงค์แล้ว
เออ ไปธุดงค์วังสามหมอว่าซั่นไปแต่มือว่านนี่
โอ้ ไปตั้งแต่เมื่อวานเหรอครับ
เออมือว่านยามมือเช้ายามมือเช้าเพิ่นก็ว่าอันอันเบิ่งอันอีหยังให้เพิ่นในเด้อ
โอ้ แล้วแล้วท่านจะกลับมาไหมแม่
มาเพิ่นก็มาเพิ่นก็มาอันฮดบักคุยกว่ากันเขียเพิ่นเถอะเบิ่งโอ้โดนดอก
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นนั่นอันนั่นก็โทรเพิ่นเนี่ยโทรหาเพิ่นก็ได้
ครับผม
อ่าเพิ่นได้เบอร์โทรนะ
ท่านตอนตอนนี้ท่านไปธุดงค์
ไปธุดงค์ข้างว่างสามหมอ
วังสามหมอ
อืมเพิ่นเอาปิกอัพไปไว้น้ำแมวเอาไปไว้อันฝากไว้น้ำมันไทเฮียนหลังพุ่น
ก็ ก็คือว่าแม่ก็มาอ่ารดน้ำผักอะไรหญ้าไอ้ดอกไม้ต้นไม้ใช่ไหมครับ
อ่าจ้ะอ่าเพิ่นมอก
อืมก็เลยไม่ ถ้าเกิดไม่เจอคุณแม่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าปู่หายไปไหน เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แล้วที่ว่าอ่ามี FC ถูกถูกกับปู่เนี่ยครับผมจนถวายที่แปดไร่เนี่ย ปู่ยังไม่ไปเหรอครับผม
โอ้ยนั่นผู้เพิ่นนั่นผู้เพิ่นว่าอั่นที่นั่นเพิ่นว่าสิไปวังหนึงหัน
ครับ
เพิ่นว่าสิไปวันที่เท่าใดล่ะ เพิ่นก็ว่าอั่นไปเพิ่นว่าสิไปเบิ่งอยู่
ครับ
แต่ว่าอั่นเพิ่นว่าอั่นเทิงแม่ออกข้างนี้ว่า
ครับ
สิไปสร้างหยังไรมองแท้แต่มองนี่ก็ทันไรอันอันนั่นว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อ ท่านท่านก็เลยยังไม่ไป
ยังมาไป
อื ครับ
อ่า
วันนี้คุณแม่ก็มาเล่าให้ฟังเนาะว่าปู่ไปไหนนะ
อ่าค่ะ
แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะโทรติดปู่หรือเปล่าเนาะคุณแม่เนาะ
ติจ้าจ้าจ้า
แต่เลขท่านก็ถือว่าเข้าสามตัวสามตัวโต๊ดนะครับ
จ้า
คุณแม่
ตามตัวตัว
ท่านให้แปดสามหกนะครับมันออกแปดหกสาม
อืม โอ้ยหลวงบ่บอกแล้วเพิ่นบอกตั้งแต่
โอ้ยเสียดาย
สี่
แปดสี่สาม
อ่ะ สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
อ่ะ อันเอาบนล่างน้ำในเด้อเพิ่นว่าจังซี่
ที่บอกคุณแม่นะ โอ้เป็นเลขกุมาร
ก็เลขกุมารว่าซั่น
แต่เลขกะลาแม่คุณแม่ไม่ได้
อ่าอ่าบ่ได้เพิ่นบ่ให้ <laughs> เพิ่นก็บอกไม่ออกมายิ้มหมดทุกคนนี่ล่ะอันเลขอันกุมารเด้อเอาตัวนี้
อ๋อ ครับผม
กะล่านี่ว่าให้จักคนเลย
โอ้ ได้แต่ทางช่องนี่แม่เลขกะลา
<laughs> เนาะอยากอยากได้อยุ่นแล้วเนาะ
ครับ คือ ท่านท่านให้มาแปดห้าสามแปดสามห้าท่านบอกให้ซื้อขึ้นซื้อลง
เออแมน
ก็ได้ไปแปดหกสามทำไมมันเป็นแบบนั้นแม่ลัทธิเป็นแบบนั้นแหละครับหรือว่าไง
เลขเฮามันบ่ตรงแน่
แมนตั้งแต่อันนั้นอันย่าย่าเพิ่นให้เพิ่นกันให้แต่ที่แรกที่แรกคุณ
ครับ
ย่าเพิ่นให้กับขึ้นขึ้นลงลงเพิ่นให้เทละสองตัวนึงย่า
ครับญาติที่ภูมิเราเนี่ย
อ่า
ที่ศาลเนี่ยเหรอครับ
อันที่ศาลนี่
อืม
อ๋อ
อันผู้เฒ่าเพิ่นนั่นแม่นี่ละเป็นผู้ตั้งให้เพิ่นเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าอันอันผู้เฒ่าเอ้ยเก้าสิบปีแล้วว่า
ครับ
อุ้ยสะอันนั้นเฮียนกูก็ยังแม่นอันปานว่าอันนั่นเฮ็ดตูบสูบจังนั่นน่ะนะ
เพิ่นก็
สามพันอันนั้น
เพิ่นเข้าฝันบ่
โอ
อ้อเพิ่น้เขาฝันผู้เฒ่าเพิ่นมาเบิ่งกับแม่นอีหลีนี่ล่ะอันหลวงพ่อเฮ็ดให้เพิ่นตูบสูบอยู่
อืม
ตูบซูม
น่ะข้าง
อืม
วันนี้ก็เลยซื้อไม้เพิ่นไม้น่ะ
โอ
ครับผม
อืมลูกสาวซื้อให้ก็เลยนั่น
้
อื
ภูมิอยู่นี่ดีอยู่เลยเนาะเพิ่
ม
ดีอยู่
นสินอนอยู่กลางน้ำพุ่นบ่ปู่
นอนพุ่นแล้วนี่แหละอัน
อ๋อ
เพิ่นไปไสล่ะคะนี่
คันน้ำ อันเพิ่นไปอันธุดงค์
ครับ
อันคันคันน้ำท่วมเพิ่นก็ขี้เลี่ยแต่บ่
ครับ
อ
เลี่ยเพิ่น
ื
อันน้ำบ่ท่วมเพิ่นก็ย่างไปนี่ละนี่นี่
ม
อืม
ย่างไปนี่
เพิ่นไปธุดงค์เพิ่นสิมาบ่คะนี่
มันก็สิ อัน
เพิ่นว่าสิมาบ่
มา มามาเพิ่นก็มา
มาวันที่เท่าใดเพิ่นบอกแม่บ่
บ่บ่บอก
คือไปไปมามา
เพิ่นไปไปมามาเพิ่นไปไปมามาบ่โดนดอกเพิ่นก็มา
โอ้ แตกสามตัว FC ตาม
ครับ สามตัวเลยนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ วันนี้ก็ต้อง
ก็โทรหาเพิ่นว่าหันมือพามาเมื่อใดก็ค่อย
ครับ
จ้า
ค่อยมา
วันนี้ก็ได้มาเจอคุณแม่เนาะ
ค่ะ
คุณแม่ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ
มีเบอร์เพิ่นไว้ไสน้อบ่หันลืมนะ
อืม
เดี๋ยวจะได้ลอง
อืม
โทรหาอาจารย์ดูว่าอาจารย์อยู่ตรงไหนนะครับผม
อืม ลองโทรเบิ่งเนาะ
อ่า เออโทรเบิ่งมันก็
ครับ เป็น
เป็นอันนั้นเนาะจังแม่นนั่นบ่บอกเนาะ
อะ
ครับผม
อยากปลดหนี้ปลดสิน
ลงซ่องอยู่ปู่กลางน้ำน่ะ
ออกช่องอยู่ครับแม่
ลงซ่องอยู่
อืม
เพิ่นก็เว้ากับหนูให้ขึ้นในโรงเลขเพิ่นบ่ตรง
อืมอืมลูกเลขเพิ่นบ่ตรงจักเที่ยดอก
ครับ
อืม
เที่ยเที่ยเพิ่นบอกกัน
คันขึ้นลงนี่แตกสู้งวดแล้วว่ะ
อิหยัง อืม
อืม
แม่น
กะหลวงปู่นี่เด้ๆ อ่ะเดี๋ยว
แล้วก็
ปูเลขปูแตกสามตัวได้จ้า
อืม
นมัสการค่ะปู
เออบ่แม่นหยังดอก
ปู่อยู่ไหนครับผม
อยู่อันที่อำเภอวังสามหมออยู่อยู่ในป่าช้าของไอ้เนี่ยวัดป่าภูดอกยินน่ะ
แล้ว
อ๋อครับผม
บาดนี้ปูสีมาบ่ค่ะ มามือใดจ้า
ไปอยุ แต่ว่าบอกเลขกัน ซุ่มพระเจ้าอยู่กรุงเทพแปดหกสามตัวเดียวพระเจ้าเขาให้กัน
เห็นว่า
ฮะ
บอกหกสามตัวเดียวอยู่กรุงเทพน่ะ
แปดหก
บอกบอกบอกคนอยู่กรุงเทพแปดหกสามเหรอครับปู่
เออ
เออเขาขอมาเลขบัญชีมาเขาจะโอนเงินให้อยู่
ภาษา
ปั๊บ
มาตัวเดียวมาแปดหกสามตัวเดียวโอ้ยแต่เงินชักๆ
โอ้ยอย่าเว้าหลาย อัน
โอ้แปดหกสามตัวเดียวเลยนะปู่เนาะ
เออเพราะว่าบอกเขาเจ้าไปหาตัวมันถึงมาหาตัวอันตัวที่อันหัวมันก็จะหาลอตเตอรี่มาได้สัตว์ก็จะถือว่าเขาจะยังอยู่
โอ
โอ้เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
้เห็นบ่
ออกหาโต
ครับปู่
เออเพราะว่าเขาเจ้าหาลอตเตอรี่มาได้เพราะว่า
ขึ้นลงขึ้นลงของเราเออ
ขึ้น
ท่านพวกแปดหกสามตัวเดียวเลยเต็ง
อืม
ฟัน
เลยนะ
โอ
โอ้ฟันธงแปดหกสามตัวเดียวเล้ย
มื้อนั้นมาปู่ก็บ่อยู่เนาะ
โอ้
ปู่สิมามื้อใดจ้า
เดี๋ยวมื้อใดกันเฮาค่อยว่ากันเข้ากรรมอยู่แต่ว่าก็สิพ้นมื้อนี้ละก็มื้อเอ่อเบิ่งกันมื้อใดว่าสิไปไปสินะ
เพิ่นไปเพิ่นไปเข้ากรรมอัน
อืม
ครับ
หม้องนั่น
เพิ่น
เอา
หม้องนี้
เลขเลขไออันนี้เป็นกะลาตาเดียวใช่ไหมครับ
บ่แม่น
ปู่
ของหนูมีอยู่เด้
มันเป็น มันเป็นเหรียญนั่นเขาเจ้ามาให้ร้อยหนึ่งเหรียญนั่นมันนั่นบ่ฮู้จักว่าพศใดอยู่มันอยู่ในดินนะกดเอาขึ้นมาเขาจะมาขายให้ร้อยหนึ่งเลยซื้อเอานะ
อืม
อ๋อ อันอันที่ที่ที่ปู่ทำนี่คือเป็นเลขเหรียญเหรอครับ
โอ้เหรียญใหม่
เอามีเลขเหรียญอันใหม่
ปู่
เออเลขเหรียญ
ตัวนี่
เหรียญอันใหม่
เลขเหรียญเพราะว่าดำบ่ฮู้จักพศนะเขามามันเป็นเหรียญสมัยดำบันที่ไสบ่ฮู้จักมาสวดมันขึ้นนะ
อืม
ขึ้นแปดหกสามเลยเหรอครับ
บ่แม่นเพิ่นอันเขาเฮ็ดใหม่บ่เนาะ
เลขท้ายได้มาหาตัวแต่ว่าทั้งท้ายนี่863ขึ้นชัดเจนเลยแดงจึงคือ
โอ้เพิ่นมาเอามาหาโต
แดงจึงคืงเลย โอ้โห
มันเข้ากับกะลาตาเดียวพอดีมันแตก
โอ้มันเข้ากับกะลาตาเดียวเพิ่น
อ่าแตก มันใส่เทียนกัน
ออก
เลยก็เลยฟันท่งไปโทษไปบอกว่าเลยอยู่กรุงเทพเขาจะนำมาแล้วบอก
โอ้ เพิ่นไปลากคิดเลขเลยเนาะ
โอ้แสดงว่าเขาถูกกันหลายเลยครับ ปู
โอ
พูดถูกเยอะโทรมาเริ่ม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 
้ฟ้าวมาเด้อปู่
อืม
โอ
FC ตามหลายเด้อ้ค่ะ
FC ตามหลายนะครับ ปู
นะ
หุ่นดีแล้ว
FC ตามหลายนะครับปู
อ่ารีบกลับเด้อปู่
อืม
ก็เดี๋ยวว่าจะลบไปยุ่งมุมแล้วนะ
บ่หลบหรอกปู่มาสร้างวัด
มาสร้างวัดครับปู่ครับ
นะ
ตอนนี้กำลังเข้ากรรมอยู่เหรอครับ ปู่เข้าปริวาสอย่างนี้เหรอครับ ปู่
เออมันนอนอยู่มาเนียมหลุมฝังศพกันนี่แหละแต่ว่าให้ที่กลับก็สิประมาณอีกยังเมื่อไรเขาก็โทรติดต่อมาว่าจะกลับมาในสวัสดิ์สำนักสงฆ์ค่อยว่ากันเนาะ
จ้า
ครับผมปู่ก็ทักหาหน่อยนะครับ ปู่
ปู่โทรหาในเด้อนี่
เมื่อคืนนี้มิตฝันต่องวดไหมครับ ปู่
ยังบอกว่ายังไม่ฝันยาทีเดียวได้อยู่
เจ้าทีเดียวเลยนะปู่เนาะ
เออ ดี๋ยว
มเด็กเราเริ่มนั่น
ตอนนี้ผมอยู่สำนักสงฆ์ปู่แล้วครับนี่ <laughs> เจอคุณแม่พอดี
ไปไปให้เพิ่นตัวใดก็มื้อนั้น
เออก็รู้หรอก
ฮะ
ให้ตัวใดก็
อันให้สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์ฟาดอะแซตะลอยคูณลอย
เออไปบอกกรุงเทพหกสามผู้
ครับ
อืม
เดียว
ก็เดี๋ยวรอปู่กลับมาเนาะปู่เนาะ
รอกันรอเพิ่นก
เออ
ครับผม
ลับมา มาอันบอกโอ้ยเอ็น
โอ้เข้าตรงๆเลยนะครับผมสำหรับเลขปู่เนาะ
เออ ลูกไผ่ว่าอันโอ FC เพิ่นตัวนั้นว่าซั่นจะไปบอกเพิ่นแน่
ครับผมยังไงถ้าเกิดปู่กลับมาปู่ทักหาหน่อยนะครับผม
ครับครับครับ
สาธุครับปู่ครับ
ครับ
ต่อมาเด้อจ้า FC ทาลาย
ครับ อันนี้ก็เป็นเสียงปู่เนาะ FC เนาะ
ค่ะเสียงปูว่างแล้วบ่
ครับ เป็นเสียงปู่นะฮะ
เอาพิมพ์มารอไว้เด้อค่ะอีพี่น้อง
ล่อไว้เนาะ เออล่อไว้
โอ้ยอีแม่อันเมื่อนั้นมาถ้าแม่เขาบ่อยู่เนาะมือมือหนูมาตายนั่น
อืม จ้ะ
ปู่ให้มาแปดห้าสามให้คืนแต้มหนึ่งแปดหกสาม้
อืม โอ ย
ให้ลงแต้มหนึ่งแปดสี่สามเพิ่นว่าบอกมือนั่นเออ
ติ อืม
เด็กเพิ่นมันจะตรงสามตัวแต่ว่ามันสิขึ้นแต้มลงแต้มเพิ่นว่า
แมนแมน ต้องโตดเอา
แม่น
อันนี้เพิ่นบ่บอกนะ
อันนี้ตรงตรงๆเลยแปดหกสามโอ้ย
เออ
เดี๋ยวรอปู
เพิ่นเพิ่นสิมีอันนั่นเนาะเพิ่นเพิ่นสิมีเอ่อสองอย่างสามอย่างเพิ่นสิเอาอยู่เนี่ย
จ้า
พองอัน อันกุมารเพิ่นพองอัน
แม่นบอ นั่น
อันอันนี้กุมารดิเพิ่นบ่
เป็นแต่ได้ทางอยู่ดอกเนอกขันมันแตกสุงวดสุง้วดเด
โอ ยสั่งไปเท่านี้ละอัน
้อ เด้อค่ะ FC พิมพ์วารอไว้นะคะ